ใครจะบอกว่าการอุ้มหาย ทำได้ตามอำเภอใจ ของผู้มีอำนาจ ฟังดูแล้วใช่ครับ แต่ สิ่งที่ทำโดยไม่ถูกต้องนี้ ก็มีคนต่อต้าน การต่อต้าน ก็มีหลายรูปการ เรื่องการอุ้มหายคุณวันเฉลิม ก็เป็นเรื่องที่ รู้ๆกันแล้ว ว่าอะไรเป็นอะไร ต่างประเทศก็รับทราบก็เก็บข้อมูล แต่แน่นอนครับ การที่จะออกมาสู้กันตรงประเด็น ตัวต่อตัวเลยเนี่ยในเรื่องนี้เลยเนี่ยบางที อำนาจเนี่ย มันมันคุมเต็มที่เลย บางประเด็นนี่มันห้ามขยับเลยนะ ประยุทธ์มันถึงออกมาเรื่อยเห็นไหมฮะเห็นไหมครับพอเห็นใครยกป้าย แหลมหน่อย เอาตำรวจเข้าไปจับใน ในวงเลย บางทีในทางยุทธวิธีเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องที่จะต้อง กำหนดยุทธวิธีที่หน้างานเหมือนกันเพราะงานใหญ่จะเสีย ก็อันนี้ก็เป็นเรื่อง ของการชุมนุมแล้วก็ ก็ต้องฝึก นะครับแล้วก็กำหนดยุทธวิธีกัน แต่ประเด็นอันหนึ่ง การอุ้มหายประวัติศาสตร์นี่เรื่องใหญ่เหมือนกันครับ จริงอยู่ครับการอุ้มหายประวัติศาสตร์นั้นไม่มีการเลือดตกยางออกกันอย่างเห็นเห็น แต่ว่ามันเป็นการ เลือดตกยางออกที่ประชาชนจำนวนมาก และในอนาคตจะต้องสังเวยชีวิต ต่อการอุ้มหายประวัติศาสตร์เพราะการอุ้มหายประวัติศาสตร์นั้นเท่ากับเปลี่ยนความคิดประชาชน แล้วอำนาจเผด็จการนี่แกคิดว่าแกทำได้หมดนะ เรื่องราวของ ประวัติศาสตร์สำคัญของไทยที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจาก สมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตย เมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เป็นเรื่องที่ วันนี้มันชัดเจนแล้วว่า เกิดอะไรขึ้น คงจำได้กันนะครับ เรา พอมีการเปลี่ยนรัชกาล เปลี่ยนแผ่นดินใหม่ ก็เกิดเหตุที่ ตื่นเต้นแปลกประหลาดกันครับ คือหมุดคณะราษฎรตรงจุดที่พญาพหล ยืนประกาศการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อย่ำรุ่งของ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ที่อยู่ตรงหลังอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าเนี่ย ถูกขุดหายไปเอามาเตือนความจำกันอีกทีนะครับ เราก็เห็นว่าเอ๊ะสงสัยเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ แล้วกลิ่นควันไฟมันก็มา ปรากฏว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลต้องไปยืนเฝ้าเองครับไม่ให้ใครมาถ่ายรูปไอ้ตรงที่หมุดมันหายไป แล้วดันมีหมุดแปลกๆ ไพร่ฟ้าหน้าใสมาใส่แทนเอ๊ะ มันชักจะแปลกๆแล้วอยู่ในเขตพระราชฐาน ตรงนั้นถือว่าเป็นเขตพระราชฐานซึ่งตอนนี้เขากันแล้วไม่ให้ใครเข้าแล้วนะครับ คนก็ตั้งข้อสงสัยมันอะไรกันหนอ เสร็จแล้วต่อมาก็เจออีกครับ เหตุการณ์อุ้มหาย อนุสาวรีย์ ปราบกบฏ ก็คือ อนุสาวรีย์ของการปราบกบฏ ปีสองสี่เจ็ดหกกบฏบวรเดช หรือที่เราเรียกว่าอนุสาวรีย์หลักสี่ก็เรียกอนุสาวชื่อจริงๆก็คืออนุสาวรีย์ปราบกบฏหรืออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ เพราะเป็นการทำสงคราม กันระหว่างฝ่ายเจ้า ที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง นำโดยพระองค์เจ้าบวรเดช แล้วก็ ฝ่ายคณะราษฎรที่ปกป้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองปกป้องรัฐธรรมนูญก็เลยเรียกอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ถูกอุ้มหายเหมือนกันครับตามรูปนี้ ที่ผมนำมาย้ำอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าแหมมาย้ำคิดย้ำทำไม่ใช่ครับ แต่กำลังจะบอกว่าเรื่องอย่างนี้ มันมันมีมูลที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ขนาดใหญ่จริงๆครับ ที่ผมบอกหลายทีว่าการรัฐประหารครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่เขาออกรัฐธรรมนูญรัฐประหารอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับ ที่นักเรียนนักศึกษาจะขอแก้มันก็ไม่ยอมให้แก้แล้วครับ เดี๋ยวผมมีหลักฐานชัดเจนว่ามันไม่ให้แก้หรอก ปรากฏว่าวันนี้ ผมก็บอกกับท่านว่าเขาจะเปลี่ยนแปลง ระบบปกครอง ซึ่งยังไม่รู้จะเรียกชื่อนี้ว่าอะไรจะเรียกว่าราชาธิปไตยจะกลับไปสู่ราชาธิปไตยจะกลับไปสู่สมบูรณาญาสิทธิราชก็ไม่ใช่จะเรียกว่าราชาธิปไตยใหม่ ก็ไม่เชิงนี่นะ วันนี้เราก็เห็นสัญญาณว่าเอ๊ะพอเสร็จจากอนุสาวรีย์ ปราบกบฏแล้วก็ไปรื้อ อนุสาวรีย์ของพญาพหลหรืออนุสาวรีย์ของ จอมพลป.ใช่แล้ว ชัดแล้ว ผมก็บอกว่าระวังนะเขาจะไปรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ท่าน ชุมนุมกันอยู่เนี่ย วันนี้ผมเลยถือว่าได้โอกาสที่ผมจะนำ เรื่องราวมาให้ท่านดู ผมให้ท่านดูฉากนี้นะครับ ใครดูที่ YouTube จะเห็นผมขึ้นฉากนี้ไว้ อันนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะครับ ผมเพียงแต่ทำกราฟิก เอารูป ตัวพานรัฐธรรมนูญ ออกไป นะครับ แล้วรูปข้างๆท่านจะเห็นนะครับ เอ๊ะคุณสุนัยไปวาดรูปเองหรือเปล่าครับผมไม่ได้วาดรูปเอง นี่คือภาพประวัติศาสตร์ เมื่อประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีที่แล้วเขาเตรียมรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วครับ ทำโครงการเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ อันนี้เป็นหลักฐานที่มายืนยันกับท่านอีกครั้งหนึ่ง ในโอกาสที่ว่า เราก็ อย่าลืมว่าสถานีโทรทัศน์เรานี่มันไม่สามารถจะออกทุกเรื่องมาทันทีได้นะครับเราก็เก็บข้อมูลไว้ดูจังหวะเวลา เอากันให้ชัดๆครับนี่คือรูปที่เขาว่างจำลองไว้ เมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนี่เขาตั้งคณะกรรมการรื้อแล้วครับ โดย เอารูปพารัฐธรรมนูญตรงกลางนั้นออกแล้วก็ตั้งอนุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ดไว้ตรงนั้นเลยครับ ภาพข่าวอันนี้ นะครับเป็น เรื่องที่เกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะนำมาเสนอให้ท่านดูนะครับว่า อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้เนี่ย มีมีโครงการที่จะรื้อแล้วเอารูป ของรัชกาลที่เจ็ดมาประดิษฐานไว้แทน ดังนั้นจึงไม่แปลกนะครับ ที่มี สถาบันพระปกเกล้าขึ้น แล้วก็เชิดชูพระปกเกล้ารัชกาลที่เจ็ดว่า ต้องการจะให้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วพวกคณะราษฎรนี่ ใจเร็วด่วนได้นี่คือวาทกรรม ที่เขาพยายามจะบิดเบือนประวัติศาสตร์มายาวนานแล้วตั้งแต่รัชกาลที่เก้า แต่พอเข้าถึงรัชกาลที่สิบนี่ ปรากฏว่ามันมีรูปธรรมเกิดขึ้นจริงเรื่องหมุดคณะราษฎรเรื่องอนุสาวรีย์หลักสี่เรื่อง ของอนุสาวรีย์พญาพหลจอมพลป.ถูกรื้อเนี่ย แล้วเรื่องที่ผมกำลังจะบอกกับท่านนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เก้าต้นรัชกาล ปรากฏว่า อนุสาวรีย์นี้นะครับ เขาเตรียมที่จะทำกันเมื่อปีสองสี่เก้าสี่ หลักฐานตัวนี้ โดยนายสรัญยูเทพสงเคราะห์นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตร นะครับได้เขียนบทความว่าการเมืองว่าด้วยอนุสาวรีย์พระปกเกล้า กับแนวคิดกษัตริย์นักประชาธิปไตยหลังการรัฐประหารสองสี่เก้าสี่ นะครับ ลงในหนังสือศิลปวัฒนธรรมฉบับลงวันที่ ธันวานะครับธันวาคมสองห้าห้าหก กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการประกาศในเดือนกรกฎาคม สองสี่เก้าห้า ว่าทางคณะรัฐมนตรีสองสี่เก้าห้านะครับ ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ตอนปลาย ช่วงใกล้จะหมดอำนาจ อย่าลืมว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์ สิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่แปดนี้ก็เกิดความขัดแย้งขึ้นใน คณะราษฎร แล้วก็ สู้กันระหว่างคณะราษฎรเอง แล้วการรัฐประหารปีสองโดยอาศัยเหตุการณ์ ป้ายสี ว่าการสิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่แปดนี้เป็นการลอบปลงพระชนม์โดย ท่านปรีดีพนมยงค์ การป้ายสีตรงนี้สู้กันมายาวนานจนกระทั่งวันนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่ ท่านเห็นนะครับว่าการป้ายสีระหว่างนั้นเนี่ย ใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย บางทีเหตุการณ์มันย้อนกลับไปไม่ได้ เหตุการณ์หกตุลาสองพันห้าร้อยสิบเก้าที่บอกว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์ในธรรมศาสตร์มีอุโมงค์เก็บอาวุธ พวกเวียดนาม แทรกเข้าไปแล้วปรากฏว่าหลังจากฆ่าประชาชนเสร็จเรียบร้อยฆ่านักศึกษาประชาชนเรียบร้อยแล้วไม่มีครับอุโมงค์ก็ไม่มีอาวุธก็ไม่มี ก็มีแต่ปืนสั้นได้บากกระบอกสองกระบอกเท่านั้นเอง ท่านเห็นไหมฮะ ดังนั้นไอเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ย บางทีมันทำลายไปเลยในเวลานั้นแล้วย้อนกลับไม่ได้ เรียกร้องความมีการเสียชีวิตไปของนักศึกษาประชาชนกลับไม่ได้ เหตุการณ์การสิ้นพระชนม์ของรัชกาลที่แปดก็กลายเป็นจุดชนวนให้ฝ่ายเจ้าฟื้นอำนาจมาใหม่โดยอาศัยความขัดแย้งของคณะราษฎรระหว่างสายจอมพลป.กับ สายของปรีดีพนมยงค์โดยใช้การป้ายสีเรื่อง การสิ้นพระชนม์รัชกาลที่แปดซึ่งวันนี้ใครก็รู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องการลอบปลงพระชนม์อย่างที่เป็นข่าว แต่ว่าใช้เวลานานมาก แต่รู้แล้วก็พูดไม่ได้อีกในทางสาธารณะ ดังนั้นใน หลังรัฐประหารที่จอมพลป.กลับมาใหม่หลังจากที่ แพ้สงครามมหา สงครามโลกครั้งที่สองที่จะรอดตายจากการเป็นอาชญากรสงคราม ว่าคือจริงๆแล้วก็ปรีดีนี่แหละครับ ที่เป็นฝ่ายเสรีไทยแล้วก็ช่วย ทำให้ไม่ไม่ถูกจับแขวนคอเหมือนนายพลโตโจ จอมพลป.ก็รอดชีวิตแต่ก็กลับมาทำรัฐประหาร ดังนั้นตามเหตุการณ์นี้ นะครับก็บอกว่า กรมประชาสัมพันธ์ได้ประกาศในเดือนกรกฎาคมสองสี่เก้าห้าว่าทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติจัดสร้างอนุสาวรีย์ให้กับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่สี่แยกถนนราชดำเนินตัดกับถนนดินสอซึ่ง ก็ต้องรื้อถอนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยออกเพื่อก่อสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้าขึ้นแทนที่ โดยคณะรัฐมนตรีได้แต่งตั้งให้พลตรีบัญญัติเทพหัสดินณอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พระยาราชภักดีปลัดกระทรวงมหาดไทย พันโทหลวงบุรกรรมโกวิทอธิบดีกรมโยธาเทศบาลหม่อมทวีวงศ์ถวัลย์ศักดิ์หม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤษดากร เป็นไงครับกฤษดากรนี่ก็คือ ญาติของบวรเดชพระองค์เจ้าบวรเดช ที่แพ้สงคราม ที่แพ้การต่อสู้ในปีสองสี่เจ็ดหก นะครับ นี่คือฟื้นอำนาจของฝ่ายเจ้าขึ้นมาแล้วก็เลยตั้งตัวแทนต่างๆเตรียมดำเนินการ นะครับ หม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤษดากร หม่อมเจ้ายาใจจิตติพงศ์หม่อมราชวงศ์เทวธิราชปอมาลากุล ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นกรรมการและหม่อมหลวงปุ่มมาลากุลเป็นทั้งกรรมการและเลขานุการในการดำเนินการสร้างอนุสาวรีย์ดังกล่าว ที่น่าแปลกใจก็คือ คณะรัฐมนตรีที่เสนอให้มีการก่อสร้างอนุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ดเป็นคณะรัฐมนตรีในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ที่เพิ่งก่อการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งในปีสองสี่เก้าสี่ ตอนเก้าสิบนี่ทำไปทีนะครับสองสี่เก้าสี่ก็ทำอีก เพื่อลดบทบาทของกลุ่มอำนาจเก่าที่มีอิทธิพลมากขึ้น ด้วยผลของรัฐธรรมนูญฉบับกษัตริย์นิยมสองสี่เก้าสอง รัฐธรรมนูญสองสี่เก้าสองนี่ฟื้นอำนาจของ ฝ่ายกษัตริย์นิยมขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญ แต่อย่าลืมว่าอำนาจทหารยังอยู่ในมือของจอมพลป.อยู่ ดังนั้น เหตุการณ์ก็เป็นอย่างที่ว่าเดี๋ยวท่านฟังต่อนะครับ ซึ่งในสรัญยูกล่าวว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสสองสี่เก้ารัฐธรรมนูญสองสี่เก้าสองนี่เปิดโอกาสให้ฝ่ายนิยมเจ้าเข้ามามีบทบาทในวุฒิสภา และขัดขวางการทำงานของรัฐบาลอย่างสม่ำเสมอ ก็นึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็แล้วกันนะครับ การก่อรัฐประหารในปีสองสี่เก้าสี่ คณะผู้ก่อการได้ประกาศให้นำรัฐธรรมนูญฉบับปีสองสี่เจ็ดห้า มาใช้แทนในรัฐธรรมนูญฉบับกษัตริย์นิยมโดยอ้างถึงความสำคัญทางแบบพิธีในฐานะที่รัฐธรรมนูญพศสองสี่เจ็ดห้าเป็นรัฐธรรมนูญที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่เจ็ด และในบทบัญญัติก็ได้วาง แนวทางการแก้ไขไว้แล้วไม่เป็นการสมควรที่ใครจะยกเลิกและสร้างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ แต่เป็นที่น่าเสียใจว่าในช่วงเวลาไม่ถึงยี่สิบปีก็ได้มีการแก้ไขและทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่อีกหลายครั้ง ส่วนแนวความคิด อันมาที่มาของการสร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้านั้น นายศรัณยูอธิบายว่าเพื่อลดกระแสการต่อต้านจากราชสำนัก หลังจากการทำรัฐประหารสองสี่เก้าสี่ที่จอมพลป.ดำเนินการ ที่นำรัฐธรรมนูญปีสองสี่เจ็ดห้ากลับมาใช้พร้อมกับสดุดีพระปกเกล้า ในฐานะพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว เห็นไหมครับว่า ตอนช่วงปลายของจอมพลป.หรือก็คือ หลังจากคณะราษฎรแตกกันแล้วเนี่ย ตรงนั้นแหละฝ่ายเจ้าก็มีอำนาจมากขึ้น จอมพลป.ก็ต้องผ่อนพลังให้ ดังนั้นวันนี้ การเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือหัวใจของเรื่อง ว่าประชาชนจะมีอำนาจหรือไม่อยู่ที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เผด็จการเขียนไว้ แล้วให้แก้ยากที่สุดโดยใช้ปืนเขียน ดังนั้นประชาชนที่ถูกหลอกลวงไปทำประชามติก็จะถูกกล่าวอ้างนะครับ กล่าวอ้างความชอบธรรม แต่วันนี้การทำลายความชอบ ความไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาจึงต้องออกไปอธิบายต้องเคลื่อนไหวอีกเยอะ เข้าใจแล้วนะครับ ที่ท่านบอกเอ๊ะทำไมไม่มารวมกลุ่มเลยเอาให้เด็ดเด็ดขาดไปเลย อย่าคิดว่าการต่อสู้เป็นการกินบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ อดทนนิดหนึ่งใครที่ต่อว่าต่อขานนั่นน่ะไปร่วมกับเขาซะถ้าต้องการจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วเรื่องนี้ตกลงเป็นยังไงครับ ก็จบยังไม่ได้แก้ บทความนี้ข้อมูลทางวิชาการนี้นะครับก็บอกว่าแรกทีเดียวแผนโครงการต้องการให้สร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้าบริเวณสนามหญ้าหน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม มุกตะวันออกแต่คณะกรรมการมองว่าพื้นที่ดังกล่าวคับแคบไม่สะดวกแก่ประชาชนที่จะเข้าไปสักการะ พลตรีบัญญัติประธานคณะกรรมการจึงเสนอว่าควรจะสร้างตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยปัจจุบันนี้ เพราะเท่าที่เป็นอยู่ขณะนี้เป็นอนุสาวรีย์ซึ่งเป็นของ สิ่งหนึ่งที่คือรัฐธรรมนูญที่พระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานจึงมิให้มิใช่พระองค์ท่านเป็นเพียงวัตถุของของเท่านั้นฉะนั้นเหตุใดจึงไม่เอาพระบรมรูปของพระองค์มาตั้งแทนเลยเล่า แม้คณะกรรมการจะประกอบไปด้วยบุคคลที่มีส่วนในการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ด้วยแต่การคัดค้านการสร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้าขึ้นแทนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นเรื่องยาก ซึ่งนายศรัณยู กล่าวว่าเนื่องมาจากกรรมการส่วนใหญ่มีแนวคิดอุดมการณ์โน้มเอียงไปทางอนุรักษ์นิยม ด้านจอมพลป.ตอนนั้นเป็นนายกนะครับ เมื่อได้ทราบว่าคณะกรรมการต้องการรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อสร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้าก็มิได้ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้าน แต่เป็นพลตรีประยูร ภมรมนตรี พลตรีประยูร ภมรมนตรีก็เป็นผู้ก่อการคณะราษฎรนะครับ ที่อยู่ในฝ่ายทหาร พ่อของแซมยุรนันท์เราเนี่ยแหละ เอ่อแต่แต่ เอาเอ่อเป็นพลตรีประยูร ภมรมนตรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในขณะนั้นและเป็นหนึ่งในสมาชิก เริ่มก่อการของคณะราษฎร ที่ทำหนังสือถึงจอมพลป.ขอให้หาทำเลในการจัดสร้างแทนแต่การคัดค้านไม่เป็นผล ส่วนเหตุผลที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังคงอยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบันนายศรัณยูกล่าวว่าเป็นเพราะโครงการประสบปัญหาการขาดงบประมาณ แม้ฝ่ายราชสำนักจะพยายามผลักดันให้มีการสร้างอย่างเร่งด่วนแต่กระทรวงการคลังโดยพลตรีประยูรนั่งเก้าอี้เป็นรัฐมนตรีอยู่นั้นไม่ไม่จัดหาเงินมาให้ครับ และเสนอให้ใช้งบปีสองสี่เก้าหกแทน คณะกรรมการจึงไปขอจอมพลป.นำงบของกองสลากมาใช้ แต่จอมพลป.อ้างว่าเงินกองสลากกินแบ่งรัฐบาลใช้ไปหมดแล้ว พูดง่ายๆว่า อำนาจที่เป็นอำนาจของคณะราษฎรยังอยู่เขาก็ไม่ยอมให้เปลี่ยนแปลงไง แต่วันนี้คณะราษฎรหายแล้วมีอำนาจประชาชนมาแทน มีความตื่นตัวของประชาชนมาแทน สัญญาณการรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก็มีกลิ่นมาอีก อย่าลืมว่าการรัฐประหารปีห้าเจ็ดที่นายประยุทธ์ ทำการรัฐประหารนั้นพอเราเห็นอย่างนี้ปั๊บเรารู้ทันทีว่าโครงสร้างที่มันเกิดขึ้นที่เป็นจริงนั้น มันไม่ใช่การรัฐประหารธรรมดา แต่เป็นการรัฐประหารปีห้าเจ็ดนั้นมันเชื่อมโยงกับการรัฐประหารปีสี่เก้า เขาตั้งใจจะทำกันมาเลยครับ ดังนั้นไม่ต้องตั้งคำถามแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไม มีราชการใหม่แล้วทำไมเรื่องไม่จบไม่ต้องถามแล้วนะครับ นายศรัณยูกล่าวว่า เออพอพอบอกว่าเมื่อไม่มีเงิน จอมพลป.ก็ไม่เอาด้วย บอกเงิน เงินเอ่อเงินเงินกองสลากก็หมดแล้วจะไปเอากระทรวงการคลังประยุนพลตรีประยูร ภมรมนตรีก็ไม่ให้ นะครับ ก็เลยบอกว่าเมื่อเงินไม่มีการสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางนั้นดูจะไม่เหมาะสม พูดง่ายๆว่า เขาก็ไม่ได้ค้านนะจอมพลป.ก็รู้ว่ากระแสของแกตกแล้วเนี่ยกระแสเจ้าขึ้นมามากแล้ว ก็บอกเมื่อมันไม่มีเงินก็เลื่อนไปก่อน นักวิชาการนายสรุญยูกล่าวว่าโครงการก่อสร้างอนุสาวรีย์ของพระปกเกล้าได้เงียบหายไปจนกระทั่งถึงสมัยรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจร ไม่ใช่จบแค่นั้นนะครับยังมีการลื้อกันอีก สมัยจอมพลถนอมกิติขจรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งมีการเสนอให้สร้างรัฐสภาแห่งใหม่ พร้อมกับให้สร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้าร่วมอยู่ด้วย แต่คณะรัฐมนตรีกลับมีมติให้รื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตามแนวทางเดิมอีกครั้งหนึ่ง มาถึงถนอมแล้วยังไม่ยอมนะครับยังจะรื้ออีกยังจะรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนอมบอกให้ไปสร้างไว้ซะที่หน้าสภา เขาก็ยังไม่ยอมอย่างไรก็ดีโครงการรื้ออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของรัฐบาลถนอม ก็มิได้เกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ประชาชนออกมาขับไล่รัฐบาลถนอม ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การก่อสร้างอนุสาวรีย์พระปกเกล้า ประสบผลสำเร็จ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หลังจากรัฐบาลสัญญาธรรมศักดิ์อนุมัติให้ แต่กลายไปเป็นอยู่ที่หน้าสภาแล้ว ซึ่งนายสรุญยูกล่าวว่าเป็นการเป็นเพราะอุดมการณ์กษัตริย์ประชาธิปไตยของพระปกเกล้าคือพลังสำคัญในการโค่นล้ม รัฐบาลฝ่ายทหาร ข้อมูลก็เป็นอย่างนี้นะครับ หนังสือศิลปวัฒนธรรม ก็มีความเห็นจากผู้อ่านเยอะแยะ สรุปแล้ว ก็เลยซาไป แต่ ความคิดนี้ ยังไม่หายไป และมันมีที่มา เราถึงผมถึงนำเรื่องนี้มาเสนอว่าเรื่องอย่างนี้ เป็นเรื่องแนวคิด ที่เขาจะลบล้างประวัติศาสตร์ทั้งหมด ประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลง การปกครองทั้งหมดในประเทศไทย เพื่อไม่ให้เห็นริ้วรอยของคณะราษฎร การไม่ให้เห็นริ้วรอยของคณะราษฎรก็ไม่ให้เห็นริ้วรอยของนายปรีดีพนมยงค์ ไม่ให้เห็นเงาของพญาพหลพลพโยหาเสนาไม่ให้เห็นเงาของจอมพลป.ไม่ให้เห็นเงาเงาของคณะราษฎร แกนนำคณะราษฎรที่ดำเนินการก่อนก่อการ แล้วเขาก็หวังว่าเมื่อ ดึงเรื่องไปอีกสิบ ยี่สิบปี ใช้อำนาจเผด็จการปกครองเต็มที่ สิ่งเหล่านี้คนรุ่นต่อไปจะลืมหมด วันนี้ การต่อสู้ของฝ่ายประชาชน จากหมุดคณะราษฎรที่หายไปจาก พื้นดิน ที่หน้าสภา ก็กลายมาเป็นหมุดคณะราษฎรที่แขวนอยู่ตามบ้าน มาเป็นพวงกุญแจมาเป็นหมุดคณะราษฎรในหัวใจประชาชน ดังนั้นวันนี้ การต่อสู้ ของนักเรียนนักศึกษาวันนี้จึงมี ความหมายกว้างไกลมากนะครับ มีความหมายกว้างไกลมากว่า นี่คือการนำความจริงให้ปรากฏ แล้ว คำว่าประชาธิปไตย ที่ เขาเรียกร้องกันวันนี้มันหมายถึงความวัฒนาถาวรความเจริญรุ่งเรือง นะครับนั่นคืออำนาจของประชาชนแล้ววันนี้เราก็พิสูจน์กันระหว่างอำนาจของประชาชนที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชน แล้วเป็นใครมามีอำนาจก็ต้องตรวจสอบได้กับอำนาจเผด็จการที่อ้างแต่คุณธรรมแต่ แต่จริงๆทุจริตมากเหลือเกินนะครับแล้วก็ตรวจสอบไม่ได้เนี่ย เราก็เห็นกันว่าในอนาคตมันพิสูจน์กันแล้วว่าระบบเผด็จการนั้นไม่ได้ไม่ได้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศชาติแน่นอน ดังนั้นการต่อสู้ของนักเรียนนักศึกษาประชาชนวันนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญซึ่งผมถึงบอกว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็ผมก็นำ ข่าวข้อมูลมายืนยันกับท่านก่อนว่าแนวคิดที่จะล้มล้าง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นมีอยู่และเขา จะปัดฝุ่นขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ขอให้เรา รู้และก็รู้เท่าทัน แล้วให้ใช้ความระมัดระวังร่วมกันปกป้องประชาธิปไตย ทั้งในรูปแบบ อนุสาวรีย์ทั้งในเนื้อหาจิตวิญญาณนะครับ ก็ขอให้พี่น้องช่วยกันนะครับ ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับให้คลิปนี้กระจายออกไปจะได้รู้กันมากๆว่า อันตราย มันมีมาแต่เก่าแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ มันเริ่มเห็นสัญญาณมากขึ้นมากขึ้น แล้วสัญญาณนี้ กำลังจะปิด ปิดฉากประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยในประเทศไทยซึ่งแน่นอนนักเรียนนักศึกษาเขาไม่ยอม และพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยไม่ยอมวันนี้เราต้อง ต้องเข้าใจถึงขบวนการตรงนี้นะครับว่าเราช่วยกันสร้าง ไม่ใช่เพียงแค่เรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นแต่ผลของสิ่งที่เรา จะเกิดขึ้นนี้มันมีผลกว้างขวางมากนะครับ